สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ วันนี้จัดเป็นวันชวดไม่ถูกกับมะเมีย ถือเป็นวันโลกาวินาศ ไม่เหมาะสำหรับการทำงานมงคล เหมาะสำหรับการออกรถและการเซ็นเอกสารสัญญา เวลาดีคือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเฮงยืนหนึ่งวันนี้คือคุณที่เกิดในปีนักษัตริย์มะโรง โดดเด่นในเรื่องการงาน การขายการตลาด ธุรกิจส่งออก คุณที่เกิดในปีฉลู เด่นในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ คุณที่เกิดในปีวอก มีข่าวดีในเรื่องการเงิน ธุรกิจ โชคลาภ คุณที่เกิดในปีมะเมียต้องระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่และสมาชิกในครอบครัว ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆสีขาวครีมทอง เป็นสีของการเงิน สีเขียวผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเป็นณเมตตา สีแดงส้มอิฐหมายถึงความรักความสัมพันธ์และโชคลาภ พลังมหัศจรรย์ของตัวเลขวันนี้ในเรื่องของธุรกิจและการค้าขาย สี่ห้า สี่หก สี่เก้า และ สี่หนึ่ง สี่ห้า เหมาะสำหรับการค้าขายคำพูดธุรกิจเครือข่าย ความน่าเชื่อถือของคำพูด สี่หก เหมาะสำหรับการค้าขายธุรกิจของสวยงาม เครื่องประดับอัญมณี เครื่องสำอาง จิวเวลรี่ต่างๆ สี่เก้า มีความหมายถึงการขายการตลาดและธุรกิจเครือข่าย สี่หนึ่ง มีความหมายถึงคำพูดที่ประสบความสำเร็จมีความน่าเชื่อถือ คู่เลขทั้งหมดนี้เหมาะสำหรับธุรกิจและการค้าขาย นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง เลือกใช้ให้เหมาะสม พรุ่งนี้พบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งได้ใน Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยซิสเลนอาคา ขับซิสเที่ยวไทยรับพลังบวก